สวัสดีค่ะ สวัสดียังยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่ายังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าหลักหน่วยเราเข้าเต็มเต็มหลักหน่วยเราเข้าเป๊ะๆนะคะ
เลขคำนวณ
อ่า เลขคำนวณหลักหน่วยที่ย่าหนิงปล่อยไปก่อนนะคะเข้าเป๊ะๆเลย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ที่ได้หลักหวยออกก็ปล่อยหลักหน่วยเลยเนาะปล่อยหลักหน่วยไปเลย
อ่า
แล้วก็อีกประมาณอีกสามวันวันที่ยี่สิบสี่ย่าหนิงก็ไปเอาหลักสิบมาปล่อย หลักสิบก็คือได้แปดได้หกได้มาสองตัว แล้วได้มาสองตัวแล้วก็มาจับเอามา จับเอามาสองตัวนี้ให้ เอฟ ซี ถ้าใครชอบแปดย่าหนิงก็บอกแปดสามแปดศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่แปดหนึ่งแปดแปดถ้าใครชอบเลขแปด
อืม อ่ะไหนย่าโชว์ดิ
หวย ใช่ท้ายคำนวณของเราถ้า
อันนี้นะคะ
เอฟ ซีเข้าไปดูคลิปนั้นนะคะ
ก็จะเป็น
ที่ปล่อยหลักหน่วยที่ไปดูนั้นนะคะ เข้าเต็มเต็มนะคะ นี่แหละ หลักหน่วยเข้าเต็มเต็มนะคะ
หลักหน่วยเข้าเต็มเต็มนะ
ใช่ แล้ว ก็หลักที่เราเอามาหลักแปดแปดศูนย์หกศูนย์เราก็เอามาจากความฝัน ก็พระก็เอามาแล้วก็เหมือนว่านั่นแหละแปดก็ขึ้นหนึ่งแต้ม ตามที่จริงแล้วท้ายก็มีแปดท้ายมีหนึ่งท้ายมีแปดนะคะ ก็ย่าหนิงก็บอกอยู่ถ้าท้ายมีหนึ่งมีแปดก็ซื้อกลับได้ อ่าอย่างที่ท้ายไม่มีหกนะคะ ไม่มีหกนะคะ แล้วก็มีศูนย์เราก็ซื้อแค่หกศูนย์ ศูนย์หกเราไม่กลับก็ได้ ถ้าเราชอบตัวนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ อ่า มันก็จะมาแต่เราคำนวณสองตัว เราคำนวณมีหลักสิบเราเอามาสองตัว มีหกกับแปด แต่ตัวที่ที่หกไม่ถูกก็คือหลุดไป เหลือแปด
อืม
แปดนี่เข้าเต็มเต็ม แปดนี่เข้าเต็มเต็มเลยนะคะ ค่ะ หลักหน่วยของเรานะคะนี่ค่ะ
แปดนี่ก็จะมีแปดหนึ่งเนาะ
ใช่ มีแปด ถ้าแปดแปดนี้ก็มันก็ถ้าเราไม่ชอบเราก็ออกไปนี่ใช่
ตัดทิ้ง
มันก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสาม แปดศูนย์ แปดเจ็ด
อืม
จำนวนนี้
มันก็น้อยตัวลงไป
ใช่นี่คือหลักหน่วยของเรา
น้อยคู่
งั้นแสดงว่าหลักหน่วยของเรา ย่าหนิงบอกแล้วว่าหลุด ครั้งก่อนนั้นหลักหน่วยหลุด ครั้งนี้ย่าหนิงมั่นใจเข้าไปดูในคลิปได้เนาะ
อืม
ย่าหนิงมั่นใจในหลักหน่วย คิดว่าหลักหน่วยมั่นใจมาแน่ ก็มาแน่จริงๆ ได้แน่จริงๆ หลักหน่วยเข้าเต็มๆจริงๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะคำนวณหลักหน่วยต่อ หลักหน่วยงวดนี้ งวด
ประจำวันที่
วันที่สิบหก
เมษา
เมษา ก็จะหลักหน่วย
อ่ะเขียนวันที่ไว้ด้วยอะ
เขียนวันที่ไว้ด้วยก่อน
ท้ายมันท้ายมัน ข้างล่างเลย
อ่า
ยายหนิงก็ได้คำนวณนะคะ
หกเจ็ดนะคะ ก่อน
ก็คำนวณเป็นเลขท้าย
ใช่คำนวณเป็นเลขท้าย
หลัก หลักหน่วยเนาะ
เออหลักหน่วยเราคำนวณต่ออีกหลักหน่วยหลังจากที่หลักหน่วยเราเข้าเราก็นับหนึ่งเพราะว่าหลุดไปแล้วใช่ไหม
อืม อืม
แล้วมาเข้ารอบนี้คือนับหนึ่งหลักหน่วยมาเข้ารอบนี้ก็คือนับหนึ่ง
อืม
แล้วก็งวดที่นี่งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สอง
งวดที่สอง
ของหลักหน่วยที่เข้า คิดว่าถ้างวดที่สองก็ เข้าอีก นะคะก็จะมี
งวด งวดประจำวันที่หนึ่งเมษามันออกเท่าไหร่นะสี่สี่แปดหนึ่งบ่เนี่ย
มี งวดประจำวันที่ใช่สี่ใช่สี่แปดหนึ่ง
วันที่หนึ่งเมษา อืม ก็จะคำนวณออกมาได้
สี่แปดหนึ่ง แล้วนี่สี่แปดหนึ่ง
ดังนี้
ก็คำนวณออกมาได้มีแปด มีห้า มีแปดมีห้า มีสองมีเก้ามีหกมีสาม วันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหก
แปดห้าสองเก้า หกสาม
ถ้าเรานับก็คืองวดที่สอง ของที่หลุดไป
อืม
ตอนนั้นก็เข้ามาเข้ามาจะหลุดแค่งวด ก่อน หลุดงวดก่อนงวดนี้ เข้า แน่ ยายหนึ่งก็จะไปหาหลักสิบมาเหมือนเดิม จะไปหาหลักสิบมาใส่รูดข้างหน้า หลักสิบเราก็คงจะมาใช่
แต่รูดข้างหน้า
หลักสิบเรามาวันไหนเราปล่อยวันนั้น หลักสิบมาเร็วเราก็ปล่อยเร็ว
ปล่อยเร็ว
หลักสิบมาช้าเราก็ปล่อยช้า คนนี้เราก็คำนวณแบบนี้เหมือนเดิมคงมีสักวันมันจะต้องเป็น
ต้องมีสักวัน
คงต้องมีสักวันนะคะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะแนวทางนะคะแนวทางนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะก็คือแค่แนวทางค่ะ ค่ะเป็นการคำนวณตัวนี้เป็นหวยคำนวณหลักหน่วย
ส่วนมากเราทำคลิปหลายๆคลิปเนาะหลายคลิป
ทำคลิปหลายๆคลิปใช่ท
หวยมาจากโน่นจากนี่บ้างขันี่น้ำมนต์บ้าง
แรก ใช่ที่แรกปุ๊บเราจะทำหลักหน่วยก่อนหวยออกปุ๊บเราจะทำหลักหน่วยก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปหาหลักสิบ
อืม
แล้วต่อไปก็ ขันน้ำมนต์ก็ขันน้ำมนต์ก็หลุดไป
อืม
อ่าแล้วก็หลักหน่วยมาเข้า แล้วส่วนที่ไอความฝันก็เข้าเหมือนกันแต่แค่ผิดหนึ่งแต้มเหมือนเดิมเราให้แปดศูนย์
อืม
กับหกศูนย์ แต่ว่าเลขหกก็กลายกลับเป็นเลขเก้า ย่าหนิงก็เลยลืมค่ะเอฟ
อืม
ซี ก็คงจะบางคนอาจจะไปหมุนบางคนก็อาจจะไปขยับบอกอยู่ว่าให้ขยับเอา นะคะค่ะแปดศูนย์ก็เก้าศูนย์
ขยับขึ้นลงประมาณนี้เนาะ
ใช่ แปดศูนย์ เก้าศูนย์หรือว่าแปดหนึ่งก็ บางคนเขาจะไม่ชอบแปดศูนย์เพราะว่าแปดศูนย์ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มันจะมาหลุดใจแปดหนึ่งนะคะแต่ส่วน ส่วนตัวอาจารย์เองก็คือ อ่าก็ ฉุยเหมือนกันเฉียดเหมือนกัน
<laughs> เฉียดเฉียด
จ้ะเพราะว่ามันเน้นตัวที่เรามั่นใจเกินไป
อืม ชอบตัวนั้นว่างั้นเนาะเออ
เรา เราชอบมั่นใจเกินไป
ตัวที่ชอบชอบ
แล้ว ใช่แล้วเราก็เลยลืมหลักหน่วยของเรา ไม่ใช่ว่าลืม ก็หลักหน่วยของเราก็กันไว้อยู่หรอกอืมแต่ก็
ยังไงก็ชอบหกหลักหลักสิบ
ก็มีพลาด ใช่ใช่ก็ชอบมาเป็นหลักชอบหกเป็นหลักสิบ
อืม
ระหว่างสองตัวนี้ก็ชอบอยู่หลักแปดก็ชอบอยู่เพราะว่า ฝันว่าเพื่อนฝันว่าหวานแหลงไปเนาะก็ได้ปลาขึ้นมาปลาหนึ่งตัว
อืม
แต่ว่าอันนี้แหละมันจะเรายังโชคเรายังไม่ เหมือนว่ามันก็ตามเดียดวงโชคตอนนี้โชคเรากำลังจะเอื้อมไม่ก็จะถึงแล้ว
เอื้อมถึงแล้วเอื้อมจะถึงแล้ว
อ่าใช่ซื้อลอตเตอรี่ไทยนะคะซื้อลอตเตอรี่มันก็หมายถึง อ่า เอื้อมเอาดวงจันทร์นะคะ เอฟ ซี ค่ะก็เท่ากับเอื้อมเอาดวงจันทร์นั่นแหละประมาณนั้นนะคะค่ะก็คือ การที่เราซื้อหวยก็ประมาณนั้นนะคะเอื้อมดวงจันทร์คิดว่าดวงจันทร์อยู่ไกลขนาดไหนนะคะก็เอื้อมบางทีก็ได้บางทีก็พลาดแต่ว่ามันโอ้โห เฉียดขนาดเลยนะคะนี่นะคะยัง ไอ้นี่อยู่ ยัง
ย่านิงไม่ท้อพี่น้องปล่อยต่อเลยนะ
ไม่ท้อไม่ท้อนะคะไม่ท้อที่จะปล่อยหลักหน่วยเราต่อ
ให้ให้คิดเอาไว้ว่าเราฝากธนาคารก็แล้วกันเนาะ
ใช่เราคิดว่าเราฝากไว้
อืม
ไม่มีขาดทุน เดี๋ยวเราได้คืน
อืม
อ่านะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะยังไม่ท้อนะคะยังจะพา เอฟ ซี ไปรวยนะคะย่าหนิงย่าหนิงรวยนะคะกกตูมย่าหนิงอ่ากกตูมพารวยเดี๋ยวจะพาไปรวยต่อกันนะคะพาไปรวยด้วยกันนะคะไม่ท้อนะคะเรามีโอกาสค่ะขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>